ขอบคุณทางตอมการ์ตูนนะครับขอบคุณ ทางครอบครัวอบต.เดชนะครับ
ส.เทรคเตอร์นะครับ
ผู้ให้การสนับสนุนทีมงานของส.เทรคเตอร์นะครับเลข20 50นะครับ คุยจาเสวานากันครับ
ส.เทรคเตอร์
ขยับเลยครับพี่น้องขยับเลย
โอ้หอนี้เหงื่อเข้าตา
ขยับครับขยับพี่น้องขยับเลย
ส. เทรคเตอร์นะครับ
บังต่อไปวิศวการบินนะครับเลื่อนเลยเดินทางเด้อ
คือจังสิควรมาทางนี้ละ
ทุกทุกทุกฟังทุกฟัง ปลอดภัยเดิน
แม่นครับแต่ว่าทีมงานเพิ่นบ่ได้ออกเด้อครับทีมงานแอดเทวดา
ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้เวลาหลายๆ
เพิ่นว่าบ่สบายนะครับ
ขอทีมงานส.เทรคเตอร์จงโชคดี
3 2 1ไป ไปต่อครับ
ต่อนะครับ ค่ายดำหาช่องหาเยี่ยมหาไล่ไปเด้อ ไพ่ดำจะเตรียมช่องไว้ได้เด้อเพื่อนประโยชน์วันนี้ ว่าแต่ไฟรับประจำเลยรอบมือเล็กก็ได้
บางมือว่าใน355บ่
จังหวัดสุดท้ายเขาฟังครับหลังมาเด้อมาลำ
การในกระบัง
แตก
จังหวัดสุดท้ายเขาฟังนะครับราคาควันกับมาผีน้ำทั้งไฟดำกาเบิ้งให้ก้อนหนึ่ง
ปันนี้ตลาดปันก้อนใหญ่นะ
เอาหลังเมฆนะครับตอนนี้
หาเหลี่ยมหา ปองไว้น้ำเดี๋ยวมันบ่หย่อนมาก
มาไปแล้ว
หลังโตหลังเมฆนะครับ ยังบ่ทันสัตว์ลุก หลายท่านเป็นที่พักหัวใจ2 นาทีผ่านไป ถือว่าทิศทางดีนะครับถือว่าทิศทางดี มองดีฟังได้แต่คงสีลงบอกไกลนะครับ ใจรอ ตอนนี้การภาวนานี่ สองฟังมาคือกันนะ ฟังอะไรว่ามึงจะพาออกมา ฟังอย่างว่ามึงอยู่โดนแท้190ผ่านไป
190
ฟังดูไล่บางๆกันนะครับ มีไล่น้ำนิดนึงหน่อยก็หน่อยเลย กำลังโตมาก เดินออกมาแล้วนะครับหลุดจากก้อนไงออกมาจะเป็นขาวบางๆน้อยๆนะครับ ถือว่าวนรอบจัดนะครับเป็นบั้งไฟวนรอบจัด เบิ่งแล้วไฟดำน่าจะเดินลาดยางเด้อไฟดำเด้อ
ว่า ออกมาจากรถแดงไปลาดยางบอก
ไปลาดยางไปลาดยาง เพราะว่าบั้งไฟมันสิลงปากดอน มันยอดมาบ่ฮอดปานไหนดอกนี่ เอากระเบิ่งไปก่อนเบิ่งไปก่อนเดี๋ยวมันใกล้ๆทั้งนี้เป็นยาง เป็นคนหลอดจัดไปครับคนหลอดจัดไปดีน้องให้ความสนใจกับเลขเลยนะครับ250ผ่านไป
250แล้ว
หมุนดีเป็นวงแคบๆให้ ปากขาวๆบางๆนะครับ อยู่ในกล่องที่ไงอยู่แบบตาเฝ้าเดี๋ยวผู้หญิง เอาพี่น้องถามเบิ้งกุ้งขาวๆน้อยๆไว้นะครับกุ้งขาวกุ้งเดียวน้อยๆถ้าเบิ้งกุ้งนี่ไว้นะครับ หางที่โยนสูงขึ้นไปทางซ้ายนะครับ ผมไปเองก็เขาทั้งดาบ
ตอนนี้มีฝ้าขาวนะครับเป็นฝ้าขาวกระจาย
ทั้งนี้ก็ อาจจะพอได้อยู่ดอกเพราะว่ามันย้อนมาอยู่ ด้านซ้ายของเมฆขาวๆน้อยๆนี่ท่าน นี่ตามปื้อๆอยู่นี่300ครับ10 คะแนนผ่านไป
310
ให้ความสนใจกับเลข50 60นะครับ นี่ดับปื้อๆอยู่นี่ว่าลงจะเกลือนะครับ
ท่านนี่ก็ได้ลงอยู่
โอ้นี่
ไม่ใช่ปัญหาดอกเบิ่งแล้วนั้น
นี่
เบิ่งแล้วนั้นหวานเจี๊ยบนะครับ
ตกกลาง มาสิ
หวานเจี๊ยบ
มาใกล้ฐานนี่เลยนี่ นี่ ตกกลางนี่
โอ้ยมันก็ได้เนาะ
350ผ่านไป
350แล้วนะครับโอ้ตกกลางดอนนี่บ่
โอ้ ยดับคือลืออยู่ พอลงจับเกลือ
มาดีจะมาเบาดี
ตกกลางดอนปลานี่
เบิ่งเลข80 ปุ่นแล้ว
บ่ประกาศ มิกสุริยาครับ
เบิ่งเลข 70 ไปหา80เลยนะครับ
ตัวจริงเลยวันนี้
เอาปล่อยมาเลยไปทำนี่ลงเดินรอไปเลย
นี่ซื้อทาน
แน่นอน
สบายมากลงเดินอยู่เลย
ใกล้ๆเลย
แน่นอนแน่นอน ตกใจครับ โอ้ยเห็นว่าปากโป่ง พี่น้องเป็นมันเท่นะครับ383
383
เห็นว่าปากโป่งมาเลยโอ้ยจะเป็นตกใจ
ตกไก่แห้งนะครับ
มหัศจรรย์บั้งไฟอีกแล้วครับท่าน